ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ครับอยู่กันที่เกม Final Fantasy VII ฉลองครบรอบ 25 ปี มีอะไรน่าสนใจบ้าง อันดับแรกเลยก็คือภาคต่อของ REMAKE นะครับ ประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะใช้ชื่อว่า Final Fantasy VII REBIRTH นะครับ ซึ่งมีกำหนดวางขายในเครื่อง PlayStation 5 ใน next winter หรือว่าช่วงฤดูหนาวครั้งถัดไปนะครับ ผมไปเปิด Google มาว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันคือเวลาไหนนะครับ มันก็คือช่วงเดือนธันวาของปี 2566 ถึงมีนาคม 2567 ในช่วงระยะเวลานี้ครับ และในตัวอย่างของเกมนี้นะครับมีประเด็นที่น่าสนใจน่าพูดคุยเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนละกันนะครับ ว่าตัวอย่างเกมเนี้ยที่มันเพิ่งเปิดมาให้เราดูมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูพร้อมกันก่อนนะครับ
What we've done, that's set in stone. The past is forever. But the future, even if it has been written, can be changed. So focus on the future, not the past.
He wants to finish what he started. He wants to reclaim his birthright and rule over the planet with Jenova at his side. I saw you lying there. I figured it was too late.
Wait, what are you implying? That I died? That I'm some kind of imposter?
You were here with me 5 years ago. Where are you? What happened to you?
I'm trying so hard to find you.
Sorry. Feel like I failed you.
เมื่อจบช่วงของภาค REBIRTH แล้วนะครับ ก็มีการประกาศต่อเลยว่า Final Fantasy VII REMAKE นะครับ จะมีทั้งหมด 3 ภาคด้วยกัน แม่ผมก็รู้สึกเสียดายครับ 3 ภาคแล้วมันจะไปยัดเนื้อหาทั้งหมดใส่เข้าไปได้ยังไงนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าเหตุการณ์ในอนาคตเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม มันอาจจะสั้นลงกว่าเนื้อเรื่องใน Original ก็ได้ ข่าวต่อไปนะครับ ขอพูดถึงภาค INTERGRADE กันแล้วกันนะครับ INTERGRADE เนี่ยตอนนี้ก็ลงให้กับ Steam เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ลงใน Epic Game ใช่ไหมครับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ใน Steam ก็ซื้อใน Steam ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ Epic Game ก็ได้ เท่านั้นไม่พอนะครับ เกมนี้ยังรองรับการใช้ Steam Deck ด้วยนะครับ ใครมีเครื่องก็รีวิวให้ฟังกันหน่อยกันละกัน ส่วนตัวยังไม่ได้ซื้อมาเลย ข่าวต่อไปนะครับ Final Fantasy VII Ever Crisis นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการรวบรวมจักรวาลของ Final 7 เอาไว้นะครับ จากตัวอย่างก็จะเห็นของภาค Crisis Core แล้วก็ภาค Original แบบเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็แอบเห็นว่ามีคาดาชจากแอนิเมชันภาค Advent Children ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีให้เล่นในเกมนี้ด้วยก็น่าจะดีเนาะ โดยเกมนี้เนี่ยคือเขาจะมีการปรับปรุงกราฟิกใหม่นะครับ ก็คือให้มันดูแบบ กลายเป็นตัวจีบีตัวเล็กๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นภาพ polygon เหมือนภาคคลาสสิกนะครับก็คือดูดีเลยดูทันสมัยนะครับส่วนการต่อสู้เนี่ยก็คือจะใช้กราฟิกระดับเดียวกับ Final Fantasy VII Remake เลยนะครับแล้วก็การเล่นเนี่ยตอนแรกผมนึกว่า Turn Based แต่พอดู interface แล้วเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นแนว Command Battle มากกว่า ก็คือตัวละครมันโจมตีอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีระบบพลังงานให้เราเลือกใช้ skill ให้เหมาะสมตามช่วงเวลาประมาณนั้นครับแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือเกมนี้มี costume ด้วยนะสวยงามดีแต่เราก็เห็นตัวอย่างแค่ 3 คนนะครับมีคลาวมีทีฟาแล้วก็เอริสเท่านั้นเองนะครับกำหนดการยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือภายในปี 2022 นะครับ อันนี้จะลงให้กับ iOS กับ Android นะครับ แล้วก็เป็นเกม Free to Play ด้วย แต่ว่าเปิดกระปองหาของเอานะ ก็ไม่มั่นใจว่าจะหาอะไร costume หรือว่าอาวุธหรือว่า Materia ครับ เดี๋ยวมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะรีวิวด้วยนะครับ จะ live stream ด้วย เพราะว่ามันรวมจักรวาล Final 7 จริง ๆ ครับ ข่าวต่อไปนะครับ Final Fantasy VII Crisis Core Reunion นะครับ ให้สรุปสั้นๆเลยก็คือเขาเอาภาค Crisis Core ที่เคยวางขายใน PlayStation Portable หรือว่า PSP นำมาปรับปรุงกราฟิกใหม่นะครับ คือดูดีขึ้นกว่าเดิมมากครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ REMAke นะครับ ก็คือดูดีกว่าเดิมเยอะเลย ส่วนตัวของ teaser ที่เขาเอาให้เราเห็นนั้นนะครับ ผมยังสังเกตเห็นว่ามันยังคงเหมือนเดิมอยู่ ก็คือมันไม่ใช่การ REMAke อ่ะ มันเป็นแค่การ remaster กราฟิกปรับปรุงขึ้นมานะครับ อย่างเช่นการต่อสู้ก็จะมีตัวของสล็อตใช่ไหมที่หมุนด้านซ้ายบนนะครับ แล้วก็สามารถเลือก command ได้ว่าเราจะทำอะไรจะโจมตีใช้ materia หรือว่าแบบว่าจะใช้ item นะครับ ก็คือจะอยู่ด้านขวาล่างอะไรแบบนี้คือลักษณะการเล่นยังคงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ภาพต่างๆที่ตัวของโฆษณาเอาให้เราเห็นเนี่ยก็ยังคงเหมือนกับใน PSP เป๊ะๆเลย ถ้าเกิดใครเคยเล่นจะจำได้ครับเพราะฉะนั้นก็รอเล่นได้เลยนะครับ เขาบอกว่าภายในฤดูหนาวนี้นะครับ ก็ราวๆช่วงสิ้นปี 2022 นี้ หรือว่าช่วงต้นปีของ 2023 ครับ อดใจรอเล่นได้เลยนะครับ อันนี้ลงหลายแพลตฟอร์มนะ ทั้งคอนโซลแล้วก็ PC นะครับ ในมือถือไม่มีนะจ๊ะอันนี้ ส่วนข่าวต่อไปนะครับ Final Fantasy VII The First Soldier นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีแผนที่ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตแบบพวกปลีกย่อยนะครับ เช่นอาวุธใหม่นะครับ ตัวของอาชีพใหม่ materia ใหม่ๆ ก็ทำให้การเล่นเกมนี้มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวส่วนตัวว่าจะลองโหลดมาเล่นดูอีกสักรอบนึงกันละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าน่าสนใจมากพอเดี๋ยวทำอีกสักคลิปกันละกันเนาะ ข่าวต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของการขายของครับผมก็ไม่รู้ว่าเมืองไทยจะหามาได้กันยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีส่วนของตัวนาฬิกาปลุกรูปดาบของคลาวนะครับอันนี้ดูเท่ดีนะครับ แล้วก็จะมีตัว figure ต่างๆนะครับจากใน Final Fantasy VII Remake แล้วก็จะมีพวก accessory ต่างๆ พวกกำไลข้อมือนะครับ แล้วก็พวกดนตรี รวบรวมเพลงของ Final Fantasy VII อันนี้คือจะเป็นเหมือนกับเอามา arrange ใหม่นะครับ ก็คือทำใหม่ให้มันสดซิงขึ้นละมั้ง ซึ่งอันนี้เขาวางขายในบริการพวกสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ เช่น Apple Music อะไรพวกนี้ครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะมีราวๆนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าพูดผิดขาดตกบกพร่องอะไรไปมีปัญหาอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ